เจริญเจริญนะ
ถวายพระพุทธรูปนะคะที่ วิหารแก้ว
อ่ะดันเทียบผ้าแดงเลย อ้าวสาธุคล่องตัวรวยๆนะโยมนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจะสมหวังทุกๆอย่างและเจริญเจริญในธรรมนะสาธุ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาเที่ยวมาชม ที่วัดท่าซุงนะครับ ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ในส่วนของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนะครับมีรัชกาลที่1รัชกาลที่5รัชกาลที่6และรัชกาลที่7นะฮะ ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เนื่องในวาระมีพระชนมายุครบ6พรรษา5ธันวาคมพุทธศักราช2530ครับเดี๋ยวไปเที่ยวข้างในวัดกันครับ วิหารแก้วนะฮะ อีก30นาทีฮะประตูจะเปิด นะวิหารแก้ว เข้าไปอีก100เมตรนะเปิดช่วงเช้าเนี่ยเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา45 นาทีช่วงบ่ายก็ 14 นาฬิกาถึง 16 นาทีนะครับในส่วนของวิหารแก้วนะครับ ภายในนะฮะ วิหารแก้วนะมีความ งดงามนะฮะ ศิลปะ ไทยประยุกต์นะฮะ อนุโมทนาสาธุนะครับ ใครแวะเคยผ่านมาวัดท่าซุงก็ จะเห็นความงดงามครับ ก็จะมีรถนะจะเรียกรถ2แถวหรือรถ4แถวดี คนละ5บาทคนละ5บาทนะฮะเอาไปกันครับ คนก็มาเที่ยววัดกันอยู่นะ บรรยากาศ วัดท่าซุง วัดใหญ่มากนะสุพี่เนาะ ใหญ่มาก พระเจ้าตากสินมหาราชนะ เจ้าตากสินมหาราชซะ อะไรนะโอ๊ตเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เป็น
วิหารทองคำ
ไม่ใช่อันนี้ปราสาท
ปราสาททองคำ อ๋อปราสาทเพชร ปราสาททองหรืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ลุงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับลุง เขาเรียกว่าอะไรครับ
ปราสาททองคำครับ
ปราสาททองคำ
ปราสาททองคำ
ครับครับ
ขึ้นได้3ชั้นนะครับมีห้องมหัศจรรย์อยู่ชั้น2สวยงามมาก
มีอะไรที่น่าสนใจบ้างในนี้
พระพุทธรูปทองคำไงล่ะชั้น2เลยนะ
ครับ
ชั้น2ชั้น3นี่จะสวยมากเลย ขึ้นไปชมกันไปให้ได้
ใครมาวัดท่าซุงเจอลุงแน่นอนลุงอะไรครับ
ลุงแดง
ลุงแดงวัดท่าซุงนะฮะอ้าวไป ลุงแดงขับรถ ผมไม่รู้ว่ารถ2แถวหรืออะไรผมเห็น1แถว2แถว3แถว4แถว เอารถรางลุงเขาไม่เรียกรถรางนะ ลุงแดงนะลุงแดง ชั้น2เขาบอกว่ามีหลวงพ่อทองคำอยู่ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านใดนะคะประสงค์ขึ้นชมชั้น2ชั้น3รับบัตรคิวได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะ ชั้น2ชั้น3นะคะรับบัตรคิวได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะ รับบัตรคิวไว้เลยนะคะคุณสีแดงที่แม่นะคะ
ขึ้นไปชั้น2ต่อครับ เมื่อกี้อยู่ชั้น1ตอนนี้กำลังจะขึ้นชั้น2นี่ฮะพระพุทธรูปทองคำทั้งนั้นเลยครับ ทุกองค์เนี่ยสร้างด้วยความศรัทธา เป็นทองคำ 100% ที่สร้างที่วัดท่าสูงครับ ผู้ที่ศรัทธาแต่ละครอบครัวเขาก็จะสร้าง เป็นพระทองคำถวาย ผสมในทองขนาดนี้ดูดิเขาศรัทธา เขาสร้าง ทองคำเลยนะ เป็นทองคำเลยลูกโอ๊ต ลูกโอ๊ตเนี่ยดูทางนี้นี่อันนี้ก็องค์เล็กอันนี้องค์ทองคำ องค์ทองคำเนี่ยทองคำนู่นทองคำ นี่ทองคำครับพระพุทธรูปทองคำ นี่ แต่ละครอบครัวเนี่ยอนุโมทนาสาธุเนาะอย่างองค์นี้คุณโชคชัยหม่อมหลวงอัญชยา และชัยทโทเนี่ยนามสกุลนี้เขาก็ สร้างพระพุทธรูปทองคำโอ้น่าจะหลายร้อยบาทนะอนุโมทนาสาธุบุญนี้ด้วยครับสาธุ อันนี้คณะลูกหลานพระราชพรหมยานหรือว่าปู่ฤาษีลิงดำนะน้อมถวายพระกุศล พระราชภาวนากุศลหลวงพ่ออนันต์นะ ก็สร้างพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ขึ้นมา จากความศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุสร้างพระพุทธรูปทองคำเพื่อสืบสานต่อให้ผู้คนได้กลับสักการะบูชาเป็นบุญต่อบุญเนาะ วันนี้เป็นบุญเป็นวาสนาของพวกเรานะสายบุญ SURINTV ได้มาเห็นพระพุทธรูปทองคำหลายหลายองค์เลยทีเดียวที่วัดท่าซุง สาธุครับ ทองคำทั้งหมดเห็นแล้วเป็นยังไงฮะทอง
โอ้โหตื่นเต้นดีใจมากเลยที่ได้
เป็นบุญเป็นวาสนาเนาะ เป็นไงป้าแตนเห็นทองคำ พี่น้อยเป็นไงเห็นทองคำเลย
อลังการมาก
ได้อะไรมา
ได้ก็จะได้กระจกมา
ทุกที่ เป็นยังไงมาดูพระพุทธรูปทองคำตรงนี้ไม่ทองคำทั้งหมดเลยนะคะ สาธุ มาดู
เห็นกระจก
เห็นกระจกเขาใส่กระจกไว้ เป็นบุญเป็นโชคเป็นวาสนานะครับพระพุทธรูปทองคำ ด้วยศรัทธา ทองคำล้วนๆนะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างจาก ทองคำนะฮะดูนะทองคำ เหลืองอร่ามสร้างด้วยศรัทธา
ทองคำล้วนๆไร้
ทองคำล้วนๆนะสุดๆครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะ
เป็นทองคำ 100% ที่สร้างโดยทองสุ